สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับใน My Free People วันเสาร์ที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คลิปก่อนหน้านี้ผมก็อัดวันเสาร์นะ แต่เป็นของวันที่ สิบสี่ คือเมื่อวานนี้วันศุกร์เนี่ยผม ไม่ได้อัดคลิปนะครับ ออกไปข้างนอกแล้วก็กลับมาก็เหนื่อยครับ ก็เลยขี้เกียจก็มาอัดวันเสาร์ตอนเย็น นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้บอกว่าเป็นเป็นเป็นคลิปของวันศุกร์ แต่ผมบอกเป็นวันเสาร์นะครับ อาจจะงง วันนี้ผมอัดสองคลิป คลิปแรกอัดไปแล้วนะครับ อาจจะเป็นเรื่อง อะไรผมจำไม่ได้ละ แต่ว่าหลังจากอัดคลิปไปผมมานั่งดูข่าว นะครับ ก็เป็นข่าวแอดคาราบาวทัวร์ลง นะครับ อ่า แล้วก็จะมีข่าวว่าคุณประสิทธิ์เจียวกก เป็นใครก็ไม่รู้ผมไม่รู้จัก ผมเห็นใน Facebook เหมือนกัน นะครับ เขาก็มีฟีดมานะครับ บอกเป็น สิบแปด มงกุฎจริงเท็จเป็นยังไง แต่ตำรวจตามล่าอยู่นะครับ แล้วก็มีการพูดถึง รายการคนค้นคน ซึ่งเคยยกย่องเชิดชูว่าเป็นคนดีสีแผ่นดินอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องลบคลิปนั้นทิ้งไปหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ประมาณอย่างเงี้ย นะครับ เสร็จแล้วเราก็เห็นกลุ่มทนายนกเขาใครอีกสามคนก็ไม่รู้ค่อยแยกออกมาจากกลุ่มของกปปส มันเป็นมวลชนไม่เอา ไม่เอาประยุทธ์ให้ประยุทธ์ลาออกซะ นะส่วนส่วนใครเนี่ยท่านกำนันก็ สนับสนุนต่อ ถูกไหมครับ แล้วก็บอกว่าตอนนี้มีคนออกมาไล่ประยุทธ์อยู่สามกลุ่มกลุ่ม กลุ่มเด็กๆราษฎร กลุ่มใครอ่ะกลุ่มเสื้อแดงอ่ะจตุพร ถูกไหมครับ หรือใครพวกนั้นนะครับ แล้วก็กลุ่มเนี่ย คือ <laughs> ผมว่าอาจจะมีมากกว่าสามกลุ่มนะ นะเออแล้วแล้วจริงๆแล้วคือไอ้คนที่ถูกไล่เนี่ยคือถือว่าเป็นคนดีของแผ่นดินมาก่อน ผมเนี่ยเคลม ทุกครั้งที่ทุกคนบอกว่า ผมเข้าใจนะว่าทุกคนอยากเป็นคนดี ดูดี good นะครับนะครับ แล้วทุกคนก็อยากเจอแต่คนดี good guy นะครับอ่าแล้วทุกคนก็อยากจะเป็นคนของแผ่นดิน นะ the man the good guy of the land อะไรอย่างเงี้ยโอ้แล้วก็โอ้โหดีไปหมด เวอร์ หรือไม่ก็เป็นพวกมองโลกสวยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่รู้สินะครับ แล้วเราก็เห็นเนี่ย ท่านนายกที่รัฐประหารมานี่ก็เป็นคนดีทั้งหมดแหละครับ แต่ทุกวันนี้ถูกคนทั้งประเทศไล่หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะ แล้วก็แล้วก็เอ่อ คนดีก็เราก็จะเห็นแต่ภาพกัน หรือแม้แต่กระทั่งดาราบางคนอะไรเงี้ย ซึ่งผมโอ้โหมัน action กันแล้วบางที คือโลกในยุคโลกในยุคใหม่ๆเนี่ย มันเปิดเผยให้เห็นเบื้องหลัง เปิดเผยให้เห็นธาตุแท้ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ธาตุแท้หรอก เปิดเผยให้ให้ให้เห็นความเป็นจริง ของความเป็นคนดี นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วความดีเออ good หรือ right ถูกไหมครับ right person นะคนที่ถูกคนที่ดีหรือ good แต่ผมถ้าในมุมของผมในวิชาชีพผมในเชิง management ผมบอกว่า good is not enough you have to be better I want to be a better man ถูกไหมครับ better ดีกว่าเก่า มันเป็นธรรมชาติครับ ทุกคนต้องดิ้นรนเหมือนวัคซีนแต่เหมือนเชื้อโรคอะ เชื้อโรคมันต้อง evolve ไม่ใช่ evolve evolution หรือว่า mutate ตัวเองกลายพันธุ์ให้อยู่รอดอ่ะ คนเราต้องอยู่รอด เพราะฉะนั้น คนดีในอดีตคนดีปัจจุบันมันอาจจะ action ไม่เหมือนกัน การกระทำไม่เหมือนกัน นะครับแล้วคนดีแต่ละที่แต่ละอย่างไม่เหมือนกันผมผมว่ามันขึ้นอยู่ที่ ถ้าเป็นผมนะ ผมเป็นคนในกระบวนการ process ผมก็จะบอกว่าการเป็นคนดีก็คือคุณคุณ right process อ่ะ คุณ process ได้ครบ good process ได้ output ได้ outcome ได้ result แล้วมี value ต่อ ต่อคนที่ต้องการต่อ demand ต่อ requirement ผมว่าน่าดี แล้วถ้าคุณยังทำเหมือนเก่า คิดเหมือนเก่า you not good enough you ต้อง better you ต้อง evolve ไป นี่มันคือสัจธรรมของชีวิต ไม่รู้สิ ถ้าเกิดเราผมพูดว่ามีใครเชื่อ อาจจะต้องไปศึกษาพระพุทธธรรมนะ ไปดูพุทธธรรมดูคำสั่งสอนขององค์พระพุทธเจ้าเนี่ย ผมเชื่อว่าก็แฝงไว้ด้วยถึงความไม่แน่นอน การเปลี่ยนแปลง การปรับตัว ต้องเข้าใจบางคน บางคนก็จะบอกต้องเป็นคนดี คนดีเข้าวัดเข้าวาจริงหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมเพิ่งดูหนังมาเฟีย ของอิตาลี โอ้โห มันโหดมากเลย นะ ผมดูแล้วผมว่ามัน ก็ก็ดูดูความคิดวิธีการนำเสนอของ คนสร้างหนัง คนทำซีรีส์ในแต่ละชาติแต่ละชาติเนี่ย แต่ละคนนี่เลือดเย็นพอสมควร นะครับ เราเห็นเมืองไทยเราเลือดเย็นแล้วผมว่าเมืองไทยเมืองพุทธนะ เราเราไปหันเมืองคริสต์นะครับ ฆ่ากันตายคอร์รัปชันกันภายในวาติกันเลยอ่ะเออทำนองนั้นน่ะนะผมว่าเออเนี่ยเราเราคนดีมันคืออะไร ถูกไหมครับเราเห็นคนดีของแผ่นดินวันนี้ถูกถูกไล่อ่ะ ประกาศตัวเองว่าเป็นคนดี นั่นน่ะสิ ไม่รู้สิ ผมผมก็บอกว่า เราต้องอดทนนะ เพื่อที่จะพิสูจน์อะไรบางอย่าง นะครับไม่ว่าใครก็ตามนะครับ ผมเห็นหลายๆคนเพื่อนผม นะครับ พลาด แต่ผมไม่เชื่อว่าเขาผิด เขาอาจจะต้องเข้าไปอยู่ในคุกผ่านไปสองปีเขาอดทนมากเลย ผมแม่งยังนึกอยู่ในใจเลยว่า มันเป็นผมผมผมจะเป็นยังไงวะ ใช่ไหมครับขนาดเดียวกันเราเห็นใครนะ อะไรแพทแพทวงแพทชื่ออะไรผมจำไม่ได้แล้วเป็นศิลปินที่ผมไม่รู้จัก ในยุคที่เขาดังนะผมไม่ได้อยู่เมืองไทย เขาผ่านไปสิบเจ็ดปี โอ้โหอันนี้สุดยอดเลยนะครับ mindset เขาออกมานี่ นะ อดทนครับ หรือแม้แต่สรยุทธ์ก็อดทน นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้นะทำไมทำไม ท่านทักษิณไม่ยอมติดคุก <laughs> ก็แล้วแต่แล้วก็นักการเมืองอีกหลายคน อะไรแล้วผมก็มีมุมมองในการชีวิตแต่ละคนน่ะอันนั้นเราเราไม่ว่ากัน แต่เนี่ยแต่ สรยุทธ์นี่ผมว่าโอเคเลย อย่างน้อยเขาก็ยอม ถ้าผิดก็ผิด แล้วอดทนเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราอดทนไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ออกมาเองด้วยบริบทต่างๆคือสุดท้ายเนี่ยในระยะ สาม สี่ ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าคนไทยเราเรียนรู้อะไรเยอะมากๆเยอะมากๆว่าตลอดที่ผ่านๆมาจริงๆแท้แล้วมันคืออะไร learning curve มันมันมันไปเยอะมากเลย เราเห็นอ่ะ อย่างอย่างเช่นเนี่ยคุณเนี่ยอย่างที่บอกว่าอะไรประสิทธิ์เจียวกกนี่ผมก็ไม่รู้จัก นะครับเมื่อก่อนมีภาพว่าเป็นคนดี ถูกไหม แล้วก็สร้างภาพว่าเป็นคนดีของแผ่นดิน แล้วทุกคนต้องทำตามอย่างนี้บอกสุดท้ายแล้ว ทำอย่างเขาแล้วมันเกิด impact อะไร วันนี้จริงๆการเป็นคนดีของตัวเราเองนะผมผมก็ไม่รู้ว่าคุณก็ ตามตามกฎหมายทำตามของกฎของสังคม ทำตัวให้เป็นประโยชน์กับสังคม ช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ขวางโลก เขาให้ไปฉีดวัคซีนก็ไปฉีด ทำนองนั้นนะถูกไหม เขาให้เรา ไม่ไปอยู่เขาให้เราเรา work from home เขาให้เราซื้อกลับบ้านเราก็ทำ ถูกไหม ถูกไหมอันนั้นอันนั้นอันนั้นคือสิ่งสิ่งที่เรียกว่า ทำตาม process แต่สุดท้ายแล้วไอ้สิ่งที่เราทำมาเนี่ย เฮ้ยมันจะไปในทิศทางไหน ไอ้คนดีของประเทศคนดีของแผ่นดินที่อยู่ข้างบนที่เป็นผู้นำน่ะ มันก็ต้องชี้ทิศทางว่าไอ้ process ที่เราทำมันคืออะไร เหมือนให้วิทน้ำวิทน้ำอ่ะไอ้การวิทน้ำ กับการ การพายเรือไอ้คนถือหางเสือเรือไอ้คนชี้ทิศทางของเรือเป็นยังไง อันนั้นเป็นคนดีหรือเปล่าคือทำเพื่อประเทศหรือเปล่าอันนั้นเราไม่รู้ไง อันนั้นเราไม่รู้ นะครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นความเป็นคนดีความเป็นกู๊ดเนี่ยผมผมเชื่อว่ามัน มันไม่ได้ว่าคุณ คุณมีสัญชาติไม่ใช่สัญชาติ คุณมีชาติพันธุ์ที่ดี หรือคุณอยู่ในตำแหน่งที่คุณที่ต้องเป็นคนดี คุณเป็นผู้พิพากษา คุณเป็นข้าราชการ คุณเป็นอาจารย์ อาจารย์เร็วๆก็เยอะ อย่างผมเนี่ยก็ไม่ใช่อาจารย์ที่ดีเท่าไหร่ เพราะถึงเวลาบางครั้งผมไม่อยากสอนอ่ะ คุณต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง เพราะผมก็เรียนรู้แทบไม่ทันอยู่แล้วชีวิตนี้ เพราะนั้นต้องช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ ถูกไหม ใช่ไหม หรือแม้แต่พระ ไม่ว่าพระพุทธพระคริสต์อะไรเงี้ย ในศาสนาเออในศาสนาคริสต์เองบาทหลวงก็ ฆ่าคนตายก็มีนะ ถูกไหม คนคนไทยเนี่ยแหละผมเล่าให้ฟังสมัยเด็กๆนะ ถูกไหมแล้วก็มีเรื่องชู้สาว มันมีหมดแหละ เพราะนั้น ความกู๊ดความดีขึ้นอยู่กับกระบวนการขึ้นอยู่กับ process คุณอย่าพยายามทำให้มัน process มัน broken แล้ว good is not enough you have to be better process better person improvement ไอ้อย่างเงี้ยผมถือว่าเป็นคนดี เพราะว่าอะไร เพราะมันทำให้กระบวนการมันอยู่รอด มันไม่ทำให้กระบวนการมันล้าหลัง แล้วมันทำให้ ให้ชีวิตเรา survive แล้วก็ทำให้สังคม survive อยู่รอดและประเทศมันอยู่รอด นี่แหละครับคือคนดีของแผ่นดิน คนดีของแผ่นดิน คนดีของ land คนดีขององค์กร นะครับ คุณไม่ต้อง ยกย่องเชิดชูหรือ หรือมีภาพลักษณ์คุณ มันขึ้นอยู่กับ process อ่ะเออ ไม่ใช่การเป็นคนดีต้องทำอย่างนี้ ต้องไปทำบุญต้องไปบริจาค ต้องนับถือคนนู้นนับถือคนนี้ หรือหรืออยู่ฝั่งฝั่งฝั่งคนดี เออมึงมึงอยู่ฝั่งคนดีแต่มึงทำลายกระบวนการทำลาย process ทำลายความเป็นประชาธิปไตยทำลายโอกาสของประชาชน ถูกไหมครับ สร้างโอกาสให้กับประชาชน เอากระบวนการที่ดีๆเข้ามาทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น พอชีวิตเขาดีขึ้นเขาก็มีโอกาสที่จะ สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมได้ อันนี้แหละครับคือผมคิดว่าอันนี้คือความดี หรือหรือมุมมองของคนดีที่ผมคิดว่าผมพูดอย่างนี้มาตลอด ตั้งแต่สมัยผม พยายามทำเสนอแนวคิดเรื่อง supply chain และ logistics นั่นเอง ถ้าสุดท้ายแล้วมันมันก็อยู่ที่การกระทำนะ ผมว่า เพื่อนที่ดี สามีที่ดี ภรรยาที่ดี สิ่งสำคัญคือการคือการเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ ใช่ไหมครับ บางทีเราก็ไม่ได้รักพ่อแม่แต่ปากเราก็ต้องกระทำด้วย อันนี้ก็เป็น เป็นเป็นสิ่งสำคัญนะผมเชื่อว่า ลูกๆทุกคนก็พยายามเป็นลูกที่ดี และพยายามเป็นลูกที่ดีกว่า ดีกว่าเก่าดีกว่าเมื่อวาน อันนี้ก็พูดให้ตัวเองฟังเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้น อย่าโลกสวยนะครับ ด้วยไอ้ความดีต่างๆ โดยเฉพาะ ผมขอพูดทุกตอนเลย เพราะว่ามันมันเป็นตัวอย่างของ สลิม thinking ถูกไหมครับ ความดีในอุดมคติมันไม่มี นะครับ แต่มันมีความดีของความเป็นจริงที่เกิดขึ้นจากการกระทำที่ ที่ทำให้เราอยู่รอด นะที่ทำให้เราปรับตัวกับสถานการณ์ หัวใจสำคัญของของของ non slim thinking ก็คือ เฮ้ย อยู่ต้อง adapt อยู่ต้องเปลี่ยนแปลง อยู่ต้องรับความเป็นจริง อย่าไปยึดติดกับ โลกเก่าๆ โลกสวยเก่าๆ อันนี้นั่นคือสิ่งสำคัญ ผมไม่เชื่อว่าอันนี้มันเป็นเป็นเป็นความเลวร้ายของสังคม แล้วสิ่งสำคัญก็คือมันมัน กัดกร่อนกัดกิน สังคมไทยเรา นะครับ แต่ว่ามันก็เป็นความกล้าของคนยุคใหม่ที่จะต้องพลังต้องทลายกำแพงความคิดเหล่านั้นไปนะครับ กลับมาเป็นคนดีของตัวเอง นะครับ สร้าง process ของการคิดที่ดี better นะครับ to be a better man improvement surviving แล้วพบกันใหม่ครับใน My Free People ครับ